สมุดไทย สมัยก่อนผลิตจาก ต้นข่อย มีกรรมวิธีอย่างไร ในสมัยก่อนต้นไม้ที่นำมาทำกระดาษคือ ต้นสาทางภาคเหนือนิยมทำกันเรียกว่ากระดาษสาอีกชนิดหนึ่งคือต้นข่อยกระดาษสาที่ได้จาก ต้นข่อย นั้นนำมาทำเป็น สมุดไทย ที่ใช้เขียนตัวอักษรและเขียนภาพ เช่นภาพพระมาลัยหรือทศชาติชาดก
อาจารย์ตรงนี้บวชเลย
เป็นต้น สมุดไทยมีลักษณะพิเศษเฉพาะตัวไม่มีการเย็บเล่มเหมือนหนังสือในปัจจุบัน เพียงแต่ใช้กระดาษยาวเพียงแผ่นเดียว แล้วพับกลับไปมาจะให้หนังสือมีขนาดหนาหรือบางก็ขึ้นอยู่กับการใช้งาน โดยทั่วไปแล้วหนังสือสมุดไทยมีอยู่สองแบบคือ สมุดไทยดำกับสมุดไทยขาวเพราะเรียกตามสีของสมุด นอกจากนี้ยังมีกระดาษแผ่นบางๆไม่ได้ทำเป็นรูปเล่มเรียกว่ากระดาษเพลาทางเหนือเรียกว่ากระดาษน้ำโทง ส่วนขั้นตอนการทำกระดาษนั้นถ้าทำจากเปลือกต้นข่อยเลือกใช้กิ่งข่อยที่ไม่แก่ต้องลอกเปลือกในขณะที่กิ่งยังสดอยู่ หรือกิ่งข่อยนั้นแห้งจะลอกเปลือกไม่ได้ต้องนำไปลนไฟก่อนถึงจะลอกได้ ถ้าใช้เปลือกสาจะต้องเลือกต้นสาขนาดใหญ่แล้วโค่นต้นสาทั้งต้นถึงจะลอกเปลือกออกได้แต่ต้องปอกสีเขียวที่ผิวชั้นนอกก่อน
ผมไปซื้อแล้ว อร่อยอาจารย์มีบัญชาการ นะ
ถึงจะได้เนื้อไม้ที่ใช้ทำกระดาษ เมื่อได้เปลือกไม้แล้วนำไปแช่น้ำประมาณ สามถึงสี่ วันเพื่อให้เปลือกไม้เปื่อยต่อด้วยการบีบเปลือกไม้ให้แห้งแล้วฉีกเป็นฝอยๆจากนั้นก็นำไปนึ่งเมื่อนึ่งจนสุกแล้วแต่ว่าเปลือกไม้นั้นยังไม่เปื่อยพอต้องนำไปแช่น้ำด่างจากปูนขาว ประมาณหนึ่งวันจะทำให้เปลือกไม้นั้นเปื่อยเพราะจะบี้เปลือกไม้ได้ง่ายขึ้น แช่น้ำด่างแล้วต้องนำไปล้างน้ำในน้ำที่ไหลตลอดเวลา ล้างจนหมดด่างแล้วบีบให้แห้งนำไปทุบให้ละเอียดเพื่อทำเป็นเยื่อกระดาษพร้อมที่จะไปทำกระดาษ จากนั้นนำเยื่อกระดาษที่ปั้นเป็นก้อนมาละลายน้ำในครุ ตีเยื่อไม้ให้ปนกับน้ำแล้วเทลงบนพะแนง แบบที่ทำแผ่นกระดาษ พะแนงนั้นต้องอยู่ในน้ำแล้วเกลี่ยเยื่อไม้นั้นให้เสมอกัน ก่อนที่จะนำพะแนงขึ้นจากน้ำนั้นจะต้องพรมน้ำให้ทั่วก่อน และต้องยกให้ได้ระดับเสมอกันเพื่อให้กระดาษนั้นมีความหนาเท่ากันหมด ยกพะแนงขึ้นจากน้ำแล้วนำไปพิงตามแนวนอนในลักษณะเอียง แล้วใช้ไม้ซางคลึงเยื่อไม้เพื่อให้กระดาษเรียบและรีดน้ำออกมา แล้วตากแดดไว้จนแห้งสนิทแล้วลอกออกมากลายเป็นกระดาษแผ่นบางๆเรียกว่ากระดาษเพลา ต่อไปนำกระดาษเพลาทำเป็นรูปเล่ม แล้วเลือกว่าต้องการสมุดดำหรือสมุดขาวขั้นตอนนี้เรียกว่าการลบ ถ้าต้องการสมุดขาวนำแป้งเปียกไปผสมกับน้ำปูนขาวแล้ว กวนให้สุกถึงจะทาบบนกระดาษได้ถ้าเป็นสมุดดำนำแป้งเปียกที่ผสมเขม่าไฟ หรือกาบมะพร้าวที่เผาไฟแล้วผสมกับน้ำปูนขาวด้วย ตากแห้งแล้วขัดกระดาษนั้นให้เรียบและคลึงมันด้วยหิน หินนั้นจะต้องมีผิวเรียบเกลี้ยง จากนั้นก็นำกระดาษไปพับเพื่อทำสมุด ส่วนขนาดนั้นขึ้นอยู่กับหน้าสมุดที่จะทำ รวมไปถึงจำนวนหน้าที่ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ใช้ ส่วนเครื่องมือที่ใช้เขียนนั้นก็หาได้ตามปากกา ทำจากไม้หรือขนไก่แล้วนำไปบากให้เป็นร่องเพื่อให้น้ำหมึกเดินได้ ส่วนดินสอขาวก็มาจากหินดินสอ ส่วนน้ำหมึกหาได้จากธรรมชาติ น้ำหมึกสีดำทำจากเขม่าไฟบดละเอียดผสมกับกาวยางมะขวิด น้ำหมึกสีขาวทำจากเปลือกหอยมุกฝนหรือบดให้ละเอียด ผสมกับน้ำยางมะขวิด น้ำหมึกสีแดงทำมาจากชาดผสมกับกาวยางมะขวิด น้ำหมึกสีทองน้ำหมึกชนิดนี้ต้องเขียนด้วยกาวจากยางไม้ แล้วนำทองคำเปลวปิดบนกาวถึงจะได้สีทองที่เงางาม ปัจจุบันการทำสมุดจากต้นข่อยเลิกทำไปแล้ว ส่วนกระดาษสายังมีการผลิตอยู่นอกจากใช้เขียนแล้วกระดาษสายังเป็นวัสดุในการทำงานหัตถกรรม ที่สำคัญกระดาษสายังมีประโยชน์ในการอนุรักษ์หนังสือเก่า เพราะกระดาษสานั้นไม่มีกรดและด่างที่จะทำลายต้นฉบับและใช้ผนึกกระดาษเก่าได้ดี เพราะกระดาษสามีเยื่ออยู่ในตัว จึงทำให้มีความเหนียวทนทาน